ความประพฤติของคนก็คือ ฮวงจุ้ยและโชคชะตา มารับฟังนิทานเรื่อง ฮวงจุ้ย มีเศรษฐีคนหนึ่ง ซื้อที่ดินแปลงหนึ่ง สร้างเป็นที่พักตากอากาศ ในช่วงที่มีการตกแต่งที่พักตากอากาศนั้น เพื่อนของเขาได้แนะนำหาอาจารย์ฮวงจุ้ยมาดู เพื่อที่จะได้สร้างไม่ผิด เดิมทีเศรษฐีก็ไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้มากนัก แต่ครั้งนี้กลับเห็นด้วย จึงเจาะจงเดินทางไปฮ่องกง เพื่อเชิญอาจารย์ฮวงจุ้ยท่านหนึ่ง อาจารย์แซ่เต๋อ ทำอาชีพนี้มานานกว่า 30 ปี ในวงการนี้ อาจารย์แซ่เต๋อนี้จัดว่ามีชื่อเสียงมาก ท่านเศรษฐีผู้นี้ รับอาจารย์เต๋อที่สถานีรถไฟ และร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน แล้วท่านเศรษฐีก็ขับรถพาอาจารย์แซ่เต๋อ มายังบ้านของตน ระหว่างเดินทางมาที่บ้านของตนนั้น ถ้ามีรถพยายามจะแซง ท่านก็จะหลีกให้ทางเสมอ อาจารย์เต๋อหัวเราะและพูดว่า คุณขับรถเนี่ยมั่นคง นุ่มนวลดี เศรษฐีหัวเราะและพูดว่า ผู้ที่ต้องการจะแซงรถ ย่อมมีธุระเร่งด่วน ไม่ควรทำให้เขาเสียเวลา เมื่อรถเข้าสู่ตัวเมือง ถนนก็เริ่มแคบลง เศรษฐีก็ลดความเร็วลง มีเด็กคนหนึ่ง หัวเราะร่าวิ่งออกมาจากซอย เศรษฐีก็สามารถเหยียบเบรกรถได้ทัน เด็กๆหัวเราะคิกๆวิ่งผ่านหน้ารถไป แต่เขาก็ยังไม่เหยียบคันเร่งเพื่อออกรถ แต่ได้มองไปที่ปากซอย เหมือนกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่ง สักครู่ก็มีเด็กอีกคนหนึ่งวิ่งออกมา วิ่งไล่ตามเด็ก คนที่วิ่งไปก่อนหน้านั้น อาจารย์แซ่เต๋อถามด้วยความแปลกใจว่า คุณรู้ได้อย่างไรว่าข้างหลัง ยังมีเด็กอีกคนหนึ่ง เศรษฐีได้กล่าวว่า เด็กๆล้วนแต่เล่นไล่ตีกัน แต่ถ้ามีคนเดียว ก็จะไม่หัวเราะเริงร่าเช่นนี้หรอก อาจารย์แซ่เต๋อยกหัวแม่โป้งขึ้น หัวเราะและพูดว่า คุณช่างมีน้ำจิตน้ำใจจริงๆ เมื่อมาถึงบ้านพักลงจากรถ หยิบกุญแจเตรียมจะเปิดเข้าบ้าน ทันใดนั้น ที่ลานหลังบ้าน มีนกบินขึ้นมา 7-8 ตัว เมื่อเห็นดังนั้น เศรษฐีหยุดอยู่หน้าประตู กล่าวขอโทษกับอาจารย์เสเต๋อว่า รบกวนให้ท่านรอสักครู่หนึ่ง อาจารย์แซ่เต๋อก็รู้สึกแปลกใจอีกครั้ง ถามว่ามีเรื่องอะไรหรือ เศรษฐีได้พูดต่อว่า ที่ลานหลังบ้านต้องมีเด็กมาขโมยเด็ดลิ้นจี่ของเราแน่นอน ถ้าเราเข้าไปในขณะนี้ เด็กๆก็จะตกใจอาจตกลงมา ก็จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ปล่อยให้พวกเขาเด็ดไปสักครู่หนึ่งก่อน พวกเรายืนดูอยู่ข้างนอกนี้แหละ เศรษฐีได้กล่าวยิ้มยิ้ม อาจารย์เซเต๋อนิ่งเงียบไปสักครู่ และกล่าวว่า คุณส่งผมกลับไปที่สถานีรถไฟเถอะ บ้านหลังนี้ไม่มีความจำเป็นต้องดูฮวงจุ้ยแล้ว จากคำพูดของอาจารย์เซเต๋อครั้งนี้ทำให้เศรษฐีเป็นผู้แปลกใจมาก จึงถามว่า ท่านอาจารย์ทำไมจึงพูดเช่นนี้ อาจารย์เซเต๋อได้บอกว่า สถานที่ที่ท่านมีอยู่ ล้วนเป็นสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยดีเลิศ นั่นก็คือแท้จริงแล้ว ความประพฤติของคนก็คือฮวงจุ้ยและโชคชะตา บุคคลที่ไม่มีคุณธรรม มีแต่ความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ถึงแม้จะภาคเพียร พยายามวิ่งเต้นไป ก็อาจจะเป็นเพียงความเหนื่อยเปล่าเท่านั้น เพราะตัวเราเองคือต้นกำเนิดของทุกสิ่ง เพราะความดีงามของเราก็คือใบเซียมซีที่ดีชั่วนิรันดร์สุดท้าย ต่อให้ทุกสิ่งที่รายล้อมจะเลอเลิศก็ตาม แต่ถ้าตัวเราเองไม่ทำตัวให้ดี ทุกสิ่งที่มีอยู่เลอเลิศนั้น ก็พังสูญสิ้นได้ทั้งหมด แต่ถ้าไม่มีอะไรเลย ในขณะที่ทำตัวดี เสมอต้นเสมอปลาย สู้ขยันขันแข็ง อดทนสร้างชีวิต ก็สร้างด้วยมือตัวเองได้ทั้งหมดทำตัวเองให้ดีด้วยตัวเองก่อน ไม่โทษใคร ไม่โทษโชคชะตาฟ้าดิน อย่างไรชีวิตก็ดีขึ้นจนได้ ขอย้ำสุดท้ายว่า แท้จริงแล้วนั้น ความประพฤติของคนก็คือฮวงจุ้ยและโชคชะตา บุคคลที่ไม่มีคุณธรรม มีแต่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ถึงแม้จะภาคเพียร พยายามวิ่งเต้นไป ก็อาจจะเป็นเพียงความเหนื่อยเปล่าเท่านั้น เพราะตัวเราเองคือต้นกำเนิดของทุกสิ่ง เพราะความดีงามของเราก็คือใบเซียมซีที่ชั่วนิรันดร์ขอขอบคุณเพจมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด แท้จริงแล้ว ความประพฤติของคนก็คือ ฮวงจุ้ยและโชคชะตา ทำตัวเองให้ดีด้วยตัวเองก่อน ไม่โทษใคร ไม่โทษโชคชะตาฟ้าดิน อย่างไร ชีวิตก็ต้องดีขึ้นจนได้ ขอเป็นกำลังใจ ทุกๆคน ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ